อานิสงส์ของการสวดบูชาพระพุทธไสยาสน์หรือพระนอน ผู้สวดจะได้รับเมตตามหานิยม สุขภาพแข็งแรง และโชคลาภมากล้น นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่า ใครที่ได้กราบสักการะพระนอนแล้ว ชีวิตจะมีความสุข สงบ สบาย เฉกเช่นเดียวกับการนอนหลับ ซึ่งเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุด คาถาบูชาพระพุทธไสยาสน์ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยัสสานุสเนนาปิ อันตังลิเขปิปานิโน ปฏิฏฐมัตถิคัจฉันติ ภูมิยังวิยะสัพพทา สัมภูปัฏฐชาลัมหา ยักขโจลาสิสัมภวา สะนะนานะจะมุตตานัง ปริตตันตัมพะนามะเห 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 ยัสสานุสเนนาปิ อันตังลิเขปิปานิโน ปฏิฏฐมัตถิคัจฉันติ ภูมิยังวิยะสัพพทา สัมภูปัฏฐชาลัมหา ยักขโจลาสิสัมภวา สนนานะจะมุตตานัง ปริตตันตัมพนามะเห ยัสสานุสเนนาปิ อันตังลิเขปิปานิโน ปฏิฏฐมัตถิคัจฉันติ ภูมิยังวิยะสัพพทา สัมภูปัฏฐชาลัมหา ยักขโจลาสิสัมภวา สนนานะจะมุตตานัง ปริตตันตัมพนามะเห ยัสสานุสเนนาปิ อันตังลิเขปิปานิโน ปฏิฏฐมัตถิคัจฉันติ ภูมิยังวิยะสัพพทา สัมภูปัฏฐชาลัมหา ยักขโจลาสิสัมภวา สนนานะจะมุตตานัง ปริตตันตัมพนามะเห